น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง วันนี้นำเสนอในหัวข้อ กรวดน้ำอุทิศบุญให้พูดคำนี้ ผู้ตายได้รับทันที การใส่บาตรกรวดน้ำ การอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับนั้น การอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับหรือญาติทุกคนภายในตระกูลที่จากไปแล้ว เป็นเรื่องที่คนไทยต่างก็ยึดถือและทำกันมายาวนาน แม้จะเป็นเพียงความเชื่อ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า การอุทิศบุญและการใส่บาตรให้ผู้ล่วงลับ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อจิตใจของผู้คนยุคก่อน มาจนถึงยุคนี้ เพราะเปรียบเสมือนการได้ส่งบุญ อาหาร และสิ่งของต่างๆ ไปสู่คนที่เรารักในอีกโลกหนึ่ง ทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นสุขมากขึ้น การอุทิศบุญหรืออุทิศส่วนกุศล ถือเป็นหนึ่งในพิธีกรรมทางศาสนา ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยพระเจ้าพิมพิสาร ที่ได้ทำการอุทิศส่วนกุศลด้วยการใช้น้ำ เพราะในอดีตพระเจ้าพิมพิสารนับถือศาสนาพราหมณ์ ที่กำหนดให้ผู้รับของต้องแบมือรับ แล้วใช้น้ำรดลงบนมือ พระองค์จึงชินต่อการใช้ประเพณีของศาสนาพราหมณ์ เมื่อได้พบกับพระพุทธเจ้า และต้องทำการอุทิศส่วนกุศลจึงเลือกใช้วิธีการนี้ แต่ด้วยความที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ไม่ยึดติด และเดินทางสายกลาง พร้อมได้เห็นถึงความตั้งใจที่พระเจ้าพิมพิสารต้องการอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับ จึงไม่มีการห้ามแต่ประการใด เพราะในทางพระพุทธศาสนา การอุทิศส่วนกุศลไม่จำเป็นต้องใช้น้ำ แต่ใช้เป็นเพียงแค่การอธิษฐานจิตแบบสั้นๆ เพียงเท่านี้ก็สามารถส่งบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับได้แล้ว ดังนั้นการอุทิศบุญกุศลด้วยการใช้น้ำจึงมีจุดเริ่มต้นมาจากศาสนาพราหมณ์ในสมัยของพระเจ้าพิมพิสารนั่นเองค่ะ การอุทิศบุญของพระพุทธศาสนาจะเน้นเรื่องการอธิษฐานจิตและการเอ่ยชื่อของผู้รับอย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้ที่ถูกเอ่ยชื่อนั้นได้โมทนาบุญก็จะถือได้ว่าได้รับโดยตรง แต่ถ้าคุณได้รับบุญหรือทำทานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้อุทิศหรือตั้งอธิษฐานจิตถึงใคร ผู้ล่วงลับที่คุณต้องการให้ได้รับบุญกุศลและสิ่งของต่างๆที่ตั้งใจอุทิศบุญไปให้ก็จะไม่ได้รับ รวมไปถึงการอนุโมทนาบุญแบบไม่จำเพาะเจาะจง ไม่มีการเอ่ยชื่ออย่างชัดเจน ผู้ที่คุณต้องการให้รับบุญก็จะไม่ได้รับด้วยเช่นกัน แต่จะกลายเป็นการให้โดยรวม ดังนั้นการอุทิศบุญและการทำบุญใส่บาตรให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือแม้แต่การกรวดน้ำ จำเป็นที่จะต้องอธิษฐานจิต เพื่ออุทิศทั้งบุญกุศลและสิ่งของที่ถวายพระสงฆ์ไปสู่คนที่คุณต้องการให้ด้วยการเอ่ยชื่อแบบชัดเจนนั่นเองค่ะ ถ้าจะให้ดีควรเอ่ยทั้งชื่อและนามสกุลครบถ้วน แต่ถ้าต้องการให้ผู้ล่วงลับในจำนวนที่มากขึ้น และเป็นญาติในวงตระกูลเดียวกัน ควรเอ่ยถึงโดยรวมว่าเป็นญาติพี่น้องในวงตระกูลเดียวกัน สายเลือดเดียวกันทั้งหมด ตั้งแต่ต้นตระกูลลงมา ก็จะช่วยทำให้ญาติในสายเลือดเดียวกันกับคุณ ได้รับผลบุญด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นการอุทิศบุญของพระพุทธศาสนาจะเน้นเรื่องการอธิษฐานจิตให้เกิดความสมประสงค์ หรือที่ถูกเรียกว่าการอธิษฐานบารมี การกรวดน้ำที่ถูกต้อง การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล สำหรับการกรวดน้ำจะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับด้วยเช่นกัน โดยจะเป็นการเทน้ำพร้อมการอธิษฐานจิตร่วมกัน และนำสู่การรดน้ำต้นไม้หรือรดลงดิน เชื่อกันว่าน้ำและดินเป็นสื่อกลางระหว่างคนบนโลกมนุษย์กับโลกหลังความตาย ดังนั้นน้ำที่ไหลลงสู่ดินจึงเป็นความเชื่อว่าจะนำพาบุญกุศลและสิ่งของต่างๆที่ถูกส่งไปสู่ผู้ล่วงลับแล้วอย่างถึงมือแน่นอน แต่ทั้งนี้จะต้องทำร่วมกับการอธิษฐานจิตที่เอ่ยชื่อแบบเฉพาะเจาะจงด้วยเช่นกันค่ะ แต่ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใดๆ ผลบุญนี้เชื่อว่าจะนำพาสู่ตัวผู้ทำบุญเองและไปสู่เทวดารักษาตน การอุทิศส่วนกุศลแก่บุคคลต่างๆที่ตายไปแล้ว ถ้านึกได้ก็ให้ออกชื่อเขาก็ดี เพราะถ้ากรรมหนาอยู่นิด ถ้าออกชื่อเจาะจง เขาก็ได้รับเลย ถ้านึกไม่ออกก็ว่ารวมๆ ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ถ้าขืนไปนั่งไล่ชื่อ น่ากลัวจะไม่หมด โอวาทธรรมคำสอนของพระราชพรหมยานวัดท่าซุง มีอยู่คราวหนึ่งนานมาแล้ว ไปเทศด้วยกันสามองค์ บังเอิญมีอารมณ์คล้ายคลึงกัน วันนั้นทายกนำอุทิศส่วนกุศล ออกชื่อคนตาย ปรากฏว่าบรรดาผีทั้งหลายก็เข้ามาเป็นหมื่น ล้อมรอบศาลา คนที่เป็นญาติก็โมทนา แล้วผิวพรรณก็ดีขึ้น พวกที่มิใช่ญาติก็เดินร้องไห้กลับไป ตอนท้ายมีคนถามถึงการอุทิศส่วนกุศลว่าทำอย่างไร พระองค์หนึ่งท่านเลยบอกว่า ญาติโยมที่นำอุทิศส่วนกุศล อย่าให้ใจแคบเกินไปนัก อย่าลืมว่าการทำบุญแต่ละคราว พวกปรทัตตูปาชีวีเปรตก็ดี พวกสัมภเวสีก็ดี จะมายืนล้อมรอบคอยโมทนา แต่ถ้าเราให้แก่ญาติ ญาติก็จะได้ ส่วนบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติก็จะไม่ได้รับ ฉะนั้นควรจะให้ทั้งหมด ทั้งญาติและไม่ใช่ญาติ และตอนที่พระให้พร เจ้าภาพและทุกท่านที่บำเพ็ญบุญกุศลแล้ว มีการถวายสังฆทานก็ดี การเจริญพระกรรมฐานก็ดี ควรตั้งจิตอธิษฐานตามความประสงค์ การตั้งจิตอธิษฐานเรียกว่าการอธิษฐานบารมี ถ้าท่านตั้งใจเพื่อพระนิพพาน ก็ต้องอธิษฐานเผื่อไว้ โดยอธิษฐานว่า ขอผลบุญทั้งหมดนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ แต่ถ้าหากข้าพเจ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด จะไปเกิดใหม่ในชาติใดก็ตาม ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า ถ้าเราต้องการอะไร ขอให้มันมีทุกอย่าง จะไม่รวยมากก็ช่างมัน เท่านี้ก็พอแล้ว การทำบุญไปแล้วครั้งหนึ่ง สักกี่ปีกี่ปี บุญก็ยังอยู่ ถ้าทำไปแล้วสักสามสิบปี บุญก็ยังอุทิศส่วนกุศลได้ ไม่ใช่เราทำบุญแล้ว เดี๋ยวเดียวบุญหายไป ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าทำบุญแล้วไม่ได้อุทิศส่วนกุศล ผู้ทำเป็นผู้ได้รับบุญเต็มที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะให้เขาหรือไม่ให้ ถ้าเราไม่ให้ เราก็กินคนเดียว ทีนี้ถ้าเราให้เขา บุญของเราก็ไม่หมด ส่วนที่เราให้ไปไม่ได้ยุบไปจากของเดิม อย่างเรื่องของพระอนุรุทธะ สมัยที่ท่านเกิดเป็นคนเกี่ยวหญ้าช้างของมหาเศรษฐี เวลาที่ท่านทำบุญแล้ว เจ้านายมาขอแบ่งบุญ ท่านก็สงสัยว่า การแบ่งบุญจะแบ่งได้ไหม จึงไปถามพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ท่านรับบาตร ท่านก็เปรียบเทียบให้ฟังว่า สมมุติว่าโยมมีคบและมีไฟด้วย แต่คนอื่นเขามีแต่คบไม่มีไฟ ทุกคนต้องการแสงสว่าง ก็มาขอต่อไฟที่คบของโยม แล้วคบของทุกคนก็สว่างไสวหมด อยากทราบว่าไฟของโยมยุบไปไหม ท่านพระอนุรุทธะก็ตอบว่าไม่ยุบ แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าการอุทิศส่วนกุศลก็เหมือนกัน เราให้เขา เขาก็โมทนา แต่บุญของเราก็ยังอยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่หายไปไหน ท่านพญายมราชได้มาบอกอาตมา เรื่องการอุทิศส่วนกุศลให้คนตาย เมื่อวันปวารณาออกพรรษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ว่าที่สำนักท่านพญายมราชจะหยุดทำงาน เรียกว่าหยุดนรกการสามวัน คือวันออกพรรษา วันปวารณา และวันรุ่งขึ้น รวมเป็นสามวัน วันมหาปวารณาเป็นวันสำคัญ ท่านไม่สอบสวน พวกที่คอยการสอบสวน ตามปกติเขามีอิสระอยู่แล้ว ไปไหนก็ได้ แต่ถึงเวลาสอบสวนก็จะมาเอง เพราะกฎของกรรมบังคับ คนที่มาคอยอยู่ที่นี่จะมีโอกาสพ้นนรกหรือไม่ ก็ยังไม่แน่ ถ้าบรรดาญาติฉลาด หมายถึงทำบุญแล้ว อุทิศส่วนกุศล เจาะจงให้ตรงเฉพาะคนเดียว โดยให้เอ่ยชื่อนามสกุล อย่าให้คนอื่น เพราะเวลานั้นยังเป็นเวลาที่ปลอดอยู่ มีสภาพคล้ายสัมภเวสี อาตมาจึงถามว่า ทำบุญอะไร พวกนี้จึงจะไปสวรรค์ชั้นสูง และมีความสุขมาก ท่านก็ตอบว่า แดนใดที่ไม่มีบุญ ทำแล้วก็ไม่ได้รับเหมือนกัน หมายความว่าพระสงฆ์ที่เราไปทำบุญนั้น เป็นพระแค่ศีรษะกับห่มผ้าเหลือง ไม่ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาให้ครบถ้วน เรียกว่าสมมติสงฆ์ อย่างนี้ทำไปเท่าไหร่ก็ไม่มีผล อุทิศส่วนกุศลให้คนตาย เขาก็ไม่ได้รับ ถ้าทำบุญในเขตที่มีบุญน้อย ผู้รับมีอานิสงส์น้อย มีความสุขน้อย ทำบุญในเขตที่มีอานิสงส์ใหญ่ ผู้รับมีอานิสงส์มาก ได้รับบุญมาก ก็มีความสุขมาก และการสร้างบุญเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับการสร้างความดี สร้างดีก็ได้บุญ ถ้าสร้างไม่ดีก็ได้บาป หมายถึงก่อนจะทำบุญก็กินเหล้าก่อน พอพระกลับก็กินเหล้ากันอีก แต่ถ้าหากตั้งใจทำบุญโดยมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ไม่มีบาป มีแต่บุญ อย่างนี้ผู้สร้างบุญก็ได้บุญเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ คือบุญนี้ต้องได้แก่ผู้สร้างบุญก่อน แล้วผู้สร้างบุญจึงจะอุทิศส่วนกุศลให้แก่คนอื่นได้ ท่านจึงบอกว่าสังฆทานดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ท่านจะช่วยได้จริงๆ ต้องเฉพาะคนที่ไปคอยการสอบสวนที่สำนักท่านเท่านั้น อย่างพวกสัมภเวสี เปรตอสุรกาย ไม่ผ่านท่าน ท่านก็ช่วยไม่ได้ และคนที่ตายแล้วลงนรกทันที ท่านก็ช่วยไม่ได้ เพราะไม่ผ่านสำนักท่าน อาตมาจึงถามว่า ทำอย่างไรความแน่นอนจึงจะปรากฏ ท่านจึงจะช่วยได้ ท่านก็เลยตอบว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ลูกหลานอาตมาคือลูกหลานของผม ให้บอกลูกหลานว่า เวลาทำบุญเสร็จแล้ว อุทิศส่วนกุศลให้คนตาย ถ้ายังไม่มั่นใจ ให้บอกท่านว่า ถ้าบุคคลนั้นยังไม่มีโอกาสโมทนาเพียงใด ขอท่านพญายมราชเป็นพยานด้วย หากว่าพบเธอผู้นั้นเมื่อใด ขอให้บอกเธอโมทนาเมื่อนั้น เพราะไม่แน่นัก เนื่องจากขณะที่มีชีวิตอยู่ คนเราทำทั้งบุญและบาป เวลาตายไป ถ้าไปอยู่ในสำนักท่านพญายมราช บางทีกรรมบางอย่างมันปิดปาก เวลาถามถึงเรื่องบุญ ทำให้นึกไม่ออกตอบไม่ได้ หากว่าท่านถามถึงสามครั้ง ยังนึกไม่ออกอีก ก็ต้องปล่อยให้ลงนรกไป แต่ถ้าเวลาอุทิศส่วนกุศล ขอให้ท่านเป็นพยาน เพียงแค่นี้ พอโผล่หน้าเข้าไป ท่านก็จะประกาศว่า ที่เคยขอให้ท่านเป็นสักขีพยาน และท่านก็จะประกาศบุญกุศลนั้นออกไป ให้โมทนา ก็จะไปสวรรค์เลย โดยไม่ต้องมีการสอบสวน ดังนั้นเมื่อท่านทำบุญใดๆเสร็จเรียบร้อย ก็ควรจะต่อด้วยการอุทิศบุญและการกรวดน้ำทันที ซึ่งในการทำบุญนั้นจะมีวิธีแตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสม หรือว่าความสะดวกของแต่ละบุคคล ส่วนการอุทิศผลบุญให้กับผู้ล่วงลับหลังการทำบุญสามารถทำได้ด้วยวิธีต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เอ่ยชื่อผู้ล่วงลับในขณะทำ ในขณะที่กำลังถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์จะต้องมีการเอ่ยชื่อของญาติพี่น้อง หรือคนที่ต้องการให้รับบุญร่วมไปด้วย จะต้องเอ่ยชื่อแบบเจาะจง ทั้งชื่อและนามสกุล เพื่อให้ผู้ล่วงลับผู้นั้นได้บุญกุศล และสิ่งของต่างๆ ที่ตั้งใจส่งไปให้โดยตรง พร้อมการอธิษฐานจิตให้ผลบุญที่ทำส่งกลับมาสู่ครอบครัวและลูกหลาน เพื่อให้เกิดเป็นความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตค่ะ สอง ใส่บาตรทุกเช้า พร้อมกรวดน้ำในช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์ ผู้ที่ใส่บาตรพระยามเช้าเป็นการถวายข้าวและอาหารต่างๆ จะนิยมอุทิศบุญให้ผู้เสียชีวิตไปแล้วประมาณสองสัปดาห์ เพราะความเชื่อที่ว่าวิญญาณของผู้ล่วงลับจะยังคงอยู่บนโลกมนุษย์ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน จากนั้นจึงจะจากโลกมนุษย์ไปแบบสงบสุข ดังนั้นเมื่อทำบุญใส่บาตรในยามเช้าแล้ว จะทำให้คงได้รับบุญอยู่ และจะสามารถรับของที่ชื่นชอบได้โดยตรง ฉะนั้นผู้ที่เป็นญาติมักจะนิยมใส่บาตรทำบุญยามเช้าตลอดทั้งสัปดาห์ โดยจะเน้นใส่อาหารทั้งข้าวหวานที่ผู้ล่วงลับชื่นชอบ สาม ทำบุญแบบครบพิธีการในวันเดียว สำหรับการทำบุญเมื่อครบรอบวันเสียชีวิต จะมีการทำบังสกุลกันที่วัดโดยตรง แต่ถ้าบ้านใดเก็บโกศกระดูกผู้ตายไว้ที่บ้าน ก็อาจจะนิมนต์พระมาทำบุญครบรอบวันเสียชีวิตกันที่บ้าน พร้อมถวายทั้งภัตตาหาร สังฆทาน และปัจจัยต่างๆ มีการอุทิศบุญและกรวดน้ำแบบครบครันในหนึ่งเดียว และ สี่ ทำบุญตามความสะดวก กรณีที่ไม่มีเวลา สำหรับผู้ที่ไม่สะดวก หรือคงต้องทำงาน มีวันหยุดน้อย ก็อาจจะเลือกเป็นการทำบุญใส่บาตรในยามเช้า หรือการถวายสังฆทาน เมื่อถึงวันว่าง พร้อมการอุทิศบุญ หรือการกรวดน้ำ ตรงจุดที่ทำบุญทันที ก็ได้เช่นกัน ทั้งยังสามารถใช้เป็นการรักษาศีล สวดมนต์ และนั่งสมาธิ พร้อมอุทิศบุญให้แก่ผู้ล่วงลับได้ด้วยเช่นกันค่ะ
นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ